สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยว ร้านอุปกรณ์กลางแจ้งแคมปิ้งอีกร้านหนึ่ง แต่ไม่ธรรมดาครับร้านนี้มีความพิเศษมาก เพราะว่า เขาไม่ได้แค่ขายอุปกรณ์แคมปิ้งเขามีบริการอย่างอื่นที่ผมเชื่อว่า เพื่อนๆหลายคนจะต้องสนใจมาก เข้ามาดูกันเลยครับว่าบริการเหล่านั้นคืออะไรบ้าง ร้านนี้ชื่อว่า Outdoor Rental ครับ อยู่ที่ถนนพหลโยธินตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ มาสะดวกมากอยู่ใกล้ BTS 5 แยกลาดพร้าวเดินลงมาถึงเลย ลองเข้าไปดูข้างในกันครับ อันนี้แนะนำให้รู้จักคุณบอลครับ คุณบอล
สวัสดีครับ
ก็คือเจ้าของร้าน Outdoor Rental เนี่ยเป็นร้านที่ผมว่ามีความคิดสร้างสรรค์มากที่เริ่มกิจการนี้ขึ้นมาคุณบอล
ครับ
ที่เห็นอยู่นะครับ นอกจากมีอุปกรณ์ outdoor จำหน่ายแล้วเนี่ย ผมว่าจุดที่เด่นมากของที่นี่ก็คือ มีอุปกรณ์ outdoor ให้เช่า อันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่ง ให้คุณบอลเล่าให้ฟังก่อนว่า ยังไงดีครับสมมติคนที่อยากจะไปเริ่มต้นแคมปิ้งยังไม่มีอุปกรณ์มาเช่าได้ยังไงบ้าง
ครับ คือของเราเนี่ยมีอุปกรณ์ให้เช่าครบสำหรับคนที่ต้องการ ออกแคมปิ้งสมมุติครั้งแรกอย่างเงี้ยเขาจะไม่รู้อะไรเลยว่าต้องใช้เต็นท์แบบไหนเก้าอี้แบบไหนโต๊ะแบบไหนทีนี้บางทีการจะตัดสินใจซื้อเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง ตัดสินใจยาก
อืม
ของเราเลยมีค่อนข้างครบที่ให้ลูกค้าเลือกมีทุกระดับราคา ตั้งแต่หลักร้อยบาทไม่กี่ร้อย200-300จนถึงหลักพัน เต็นท์ราคา4-5 หมื่นเราก็มีให้เช่าเหมือนกันสำหรับคนที่ต้องการลองของใหม่ๆลองของที่บางทีซื้อไม่ไหว
คนอาจจะแคมปิ้งอยู่แล้ว
แต่อยากใช่ครับใช่
อยากลองเต็นท์นี้คืออยากลองก่อนที่จะซื้อ
ใช่ อยากลองก่อนที่จะซื้อครับก็สามารถมาเช่ากับเราได้ นะครับ
ก็เท่าที่พี่รู้คุณมีเต็นท์ Coleman ใหญ่ๆมี Nordisk
ครับ มีนอร์ดิสครับ
เกือบทุกรุ่นให้ลองนะครับ
ครับ
มีอุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้อะไรครบเลย
มีครบเลยครับ
โอ้ยอดมาก
แล้วเราก็จัดเป็นเซตให้ด้วยมีทั้งเซตเนี่ยก็จะมีแผ่นรองนอนมีหม้อ
อืม
มีเตาแก๊ส มีเก้าอี้มีโต๊ะมีครบเซตให้เลยสามารถมาแต่ตัว
คือพูดง่ายๆจะไปแคมป์วันนี้ มาแต่ตัวใส่รถ
มาแต่ตัวขึ้นรถ ออกแคมป์ได้เลยครับ
แนะนำที่เที่ยวให้ด้วย
แนะนำที่เที่ยวให้ด้วยครับ
โอ้ยอดมาก
ครับ
ผมว่าเป็น ความคิดสร้างสรรค์มาก แล้วก็เป็นบริการที่หลายๆคนอาจจะมองหาอยู่นะ
ใช่ครับใช่
เพราะคนครอบครัวที่อาจจะเริ่มไปกางเต็นท์ครั้งแรก
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ
ครับ
มาปรึกษาคุณบอลมาเช่าของที่นี่ก่อนได้ แล้วจะเช่าต้องทำยังไงบ้างคุณบอลต้องจองล่วงหน้าต้องไงไหม
ก็เบื้องต้นนะครับถ้าหากอยากมาดูของ ก็สามารถที่จะมาที่ร้านได้อย่างที่พี่นพบอกว่าร้านเราอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวเองมาสะดวก นะครับ
BTS มาได้เลย
ตรง BTS มาได้เลยนะครับมาดูของก่อนว่าต้องการแบบไหนต้องการพื้นที่มากน้อยขนาดไหนน้ำหนักที่สามารถเอาไปได้
ครับ
เล็กหรือใหญ่
อืม
นะครับต้องการพื้นที่ภายในเยอะไหมหรือโต๊ะเราก็มีหลายแบบตั้งแต่โต๊ะไม้โต๊ะสะดวกพกพา หรือไม่ก็เป็นโต๊ะแบบที่เหมาะกับการทำอาหารใหญ่ๆเราก็มี
อืม
นะครับก็สามารถมาเลือกดูก่อนได้แล้วก็ค่อยจอง ว่าจะไปวันไหนซึ่งเรทของเราก็จะมีรองรับตั้งแต่2คืน3คืน4คืนว่ากันไปเลยครับ
ครับโอเคแล้วก็เอาไปใช้แล้วก็กลับมาคืน
ครับผม แล้วก็กลับมาคืนครับแค่นั้นไม่ต้องล้างด้วย <laughs> เพราะเราจัดการให้เสร็จสรรพเลย
อืม โอเคพูดถึงล้างเนี่ยจริงๆแล้วไปถึงบริการที่2ซึ่ง ผมว่าอาจจะทำให้หลายคน ดีใจที่มีบริการนี้นะครับคือคุณบอลแล้วก็ทีมที่เนี่ย รับให้บริการ ล้างทำความสะอาดเต็นท์ด้วย
ครับ
คือสมมติเรามีเต็นท์นอร์ดิสใหญ่ๆนะ เอาไปใช้มาเปียกฝน ที่บ้านไม่มีที่จะตากหลายคนมีปัญหานี้
ใช่ครับ ครับ
นะครับซื้อมิดการ์ด20ไปกางแล้วก็โอ้โหดีทุกอย่างแต่ว่าเกิดฝนตกเละเทะโคลนเละเลยไม่มีเวลาตากกลับมาบ้านไม่มีที่ตาก คุณบอลกับทีมทำความสะอาดได้
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงดีกว่าว่าทำความสะอาดยังไง
ครับผม
ดีไหมครับ ตรงนี้เราก็มาดูส่วนที่ให้บริการเรื่องของการล้างเต็นท์นะครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนรอชมอันนี้อยู่ เพราะเราถ้ามีบริการนี้เราใช้บริการกันแน่นอนโดยเฉพาะคนที่มีเต็นท์ใหญ่ๆทำยังไงบ้างครับบอลที่จะให้บริการในเรื่องการล้างเต็นท์เนี่ย
ครับ
มีขั้นตอนยังไงครับ
คือเบื้องต้นเลยมา ลูกค้าเอาเต็นท์มาเนี่ยเราก็จะทำการตรวจเช็คก่อนว่าอุปกรณ์มีกี่ชิ้นยังไงนะครับแล้วเราก็จะมาขึ้นเต็นท์ตามรูปทรงของเต็นท์แต่ละตัว นะครับ
ซึ่ง ทีมงานก็มีความชำนาญอยู่แล้วว่าเต็นท์แต่ละตัวเป็นยังไง
มีความชำนาญ ใช่ครับ
นะครับแต่ละรุ่น
เราเห็นมาค่อนข้างหลายรุ่นเลยครับ
ครับ
แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราจะล้างทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ
กางเต็นท์ขึ้นมาอย่างนี้เลย
กางเต็นท์ขึ้นมาอย่างนี้ครับ
อ๋อนี่อันนี้ Instant
ตัวนี้ Instant Cabin 8
8 Cabin Instant Cabin 8 ซึ่ง
ใหญ่มากครับ
ถ้าล้างที่บ้านก็เหนื่อยนิดนึงบางคนอาจจะไม่มีที่ที่จะล้างได้แต่อยากใช้อยากพาครอบครัวไปเต็นท์ใหญ่ๆก็เอามาทำความสะอาดที่นี่กางขึ้นมาได้แล้วไงครับล้างทั้งข้างนอกข้างใน
ทั้งข้างในข้างนอกเลยครับล้างหมดจดคือข้างในนี่เราก็ทำความสะอาดจนหมดภายนอกเราก็ทำความสะอาดนะครับ <coughs> ในส่วนของภายนอกจุดไหนที่มีความสกปรกมากๆเราจะใช้ฟองน้ำนิ่มๆนะครับ
เราใช้ ล้างด้วยอะไรครับน้ำหรือว่าน้ำยาเคมียังไงครับ
ใช้น้ำล้วนๆเลยครับน้ำเปล่าอย่างเดียว
ไม่ต้องใช้เคมีอะไรที่จะทำลายเต็นท์เลยไม่มี
ไม่ต้องใช้เคมี ครับผมไม่มีครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ปืนนะครับแรงดันฉีดน้ำซึ่งปืนแรงดันก็อาจจะมีหลายคนสงสัยว่ามันจะทำลายเนื้อผ้าหรือเปล่าหรือสารเคลือบไหม นะครับเดี๋ยว
แล้วมันทำลายไหมครับ
ไม่ทำเลยครับแม้แต่มือของผมเองเนี่ยยังอังได้เลยเดี๋ยวผมทำให้พี่นพดู
ไหนลองทำให้พี่ดูหน่อย
แรงดันที่เราใช้นะครับจะเป็นตัวที่ปรับจนเบาที่สุดนะครับจนมือสามารถอังได้นะครับทำให้ดูเนี่ยครับ นะครับแม้แต่มือโดนได้ผ้าไม่ต้องห่วงเลยครับ
ครับ
ปลอดภัยแน่นอน
พอล้างทำความสะอาดผมว่าใช้น้ำกับความใส่ใจเท่านั้นเอง
ครับ
ดูทุกซอกทุกมุมทำความสะอาดเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับขั้นตอนต่อไป
ครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาเต็นท์เนี่ยนะครับขึ้นมาแขวน ในส่วนของโรงตากของเรา นะครับแล้วก็เราจะใช้พัดลมในการเป่าอย่างเดียวไม่มีการตากแดดนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่มีความอันตรายจากแสงแดดที่จะทำให้เนื้อผ้ากรอบหรือเหลืองได้เลย นะครับแล้วก็เป่าจนแห้งสนิทหลังจากนั้นเราจะอบด้วย UV อีกครั้งหนึ่งระบบโอโซนฆ่าเชื้อโรค
อ่า ทั้ง UV ทั้งโอโซน
ทั้งโอโซนทั้ง UV เลยครับ
ฆ่าเชื้อโรคถ้ามีสปอราอะไรติดมาก็
ครับ ใช่ครับก็ฆ่าได้
ครับอาจจะไม่ออกแต่ว่ามันตาย
ใช่
โอเค
ไอ้พวกความสกปรกที่มันฝังแน่นเนี่ยอันนี้ต้องทำใจว่ามันออกยากมากมันไม่มีทางออกเลย
เพราะว่าถ้าเกิดเราจะขัดออกจริงๆเนื้อผ้ามันอาจจะเสียสารเคลือบมันจะเสียละ
ใช่ครับ ครับ
ก็ต้องช่วยกันดูแลเต็นท์ระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับเวลาไปใช้งานดูแลระดับหนึ่งแล้วก็ความสกปรกภายนอกเนี่ยมาถึงทีมงานบอลจัดการให้ได้
ครับผม
อ้าวรู้จักกันแล้วนะครับร้าน Outdoors Rental ที่ ใกล้ๆห้าแยกลาดพร้าวนะครับ มีบริการครบวงจรเลยครับมาถึงใครที่ยังไม่เคยแคมปิ้ง ก็มาเลือกอุปกรณ์มาคุยปรึกษาหาคำปรึกษาก่อน จองแล้วก็ออกไปแคมป์ได้กลับมาคืน หรือคนที่มีแคมป์อยู่แล้วอยากจะลองเต็นท์ ลองอุปกรณ์ที่ไม่เคยมีอยากจะลองโต๊ะบาร์บีคิวอยากเต็นท์ใหญ่ๆนอร์ดิสใหญ่ๆมาลองเช่าได้ คนที่มีเต็นท์อยู่แล้วเต็นท์ใหญ่ๆอยากจะ ให้คุณบอลช่วยทำความสะอาด มาได้หมดนะครับคุณบอลแนะนำนิดนึงครับว่าถ้าคนที่เพื่อนๆที่สนใจจะติดต่อคุณบอลได้ทางไหนบ้าง
ครับสามารถติดต่อได้ทั้งทางช่องทาง Facebook นะครับOutdoors Rental Outdoor มี S นะครับหรือจะทาง Line แอดก็ได้นะครับ Outdoors Rental เหมือนกันหรือจะโทรศัพท์มาที่ร้านก็ได้ครับเบอร์ 094 904 9669 ครับ
ต่อมาครับ
ครับ
อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการออกไปแคมปิ้งที่ง่ายสำหรับคุณครับ